สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะจะดูแบบไทยค่ะใต้คลิปนี้เช็คสำหรับคลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะในหัวข้อปาฏิหาริย์รักครั้งใหม่ ในเดือนเมษายนนะเดี๋ยวเรามาดูจิตดูใจคุณหน่อยนะชาวธาตุน้ำ โอ้ ธาตุน้ำค่อนข้างมีความกังวลมีความเครียดนะคะมีความไม่สบายใจหลายๆอย่างคุณค่อนข้างอิกนอความรักค่ะคุณมีความรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ที่เรารักเขาก็ไม่รักเราไอ้ที่เราไม่รักเขาก็เข้าหาจังเนาะมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจและที่ผ่านมาบางคนบางท่านเนี่ยนะคะอยู่ในภาวะที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหรือแม้กระทั่งว่าคุณมาก่อนคนคนนั้นก็ไม่ยักกระเลือกคุณและทำให้คุณผิดหวังเสียใจทุ่มเทแล้วเหนื่อยเปล่าให้อะไรไปก็ไม่ได้คืนณวันนี้คุณเริ่มคิดแล้วหรือคิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วว่าคุณควรจะรักตัวเองถ้าให้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งคุณขอใช้สมองมากกว่าใจนะคะแล้วก็อะไรที่ไม่ใช่คุณขอปฏิเสธในทุกรูปแบบ คุณไม่อยากเจ็บอีกคุณไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเครียดอีกแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเมื่อนะคะที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่โอเคแล้วกับความรักที่มันไม่ใช่และไม่อยากที่จะผิดหวังอีกเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็สาหัสอยู่และอีกอย่างหนึ่งบางคนบางท่านเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เจ็บปวดแค่เฉพาะความรักเจ็บปวดในเรื่องของคนใกล้ตัวที่ไม่จริงใจ นะคะหรืออะไรก็ตามในที่ทำงานในที่เรียนหรือแม้กระทั่งว่าการโดนติฉินนินทาการโดนเอาเปรียบในทุกรูปแบบคุณรู้สึกว่าคุณตัวคนเดียว นะคะแต่ว่าด้วยอื่นใดก็ตามคุณก็เป็นคนที่แข็งแกร่งและผ่านจุดนั้นมาได้แม้ว่าจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม ปาฏิหาริย์ของคุณคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเป็นชาวมะโรงมะเสงงูเล็กงูใหญ่เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้เป็นคนที่เกิดธาตุไฟได้คนคนนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้เองนะคะมันเหมือน มันเหมือนอะไรที่คล้ายคุณตรงที่ว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเคยแต่งงานหรือมีครอบครัวหรือเคยมุ่งหวังการมีครอบครัวมีความรัก หรือเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศได้แล้วผิดหวังความรักเสียใจมา คนคนนี้นะคะในเรื่องของ energy ของเขาเขาผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงมาแล้วทุกวันนี้ชีวิตของเขาถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดูแลลูกดูแลครอบครัวนะคะหรือดูแลคุณพ่อคุณแม่ในส่วนของเขาไปแล้วก็รักตัวเองมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะแต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับความรักมีคนเข้าหาเยอะแยะแต่ตัวเขาเองนะคะ ในระยะหลังเขามีความรู้สึกว่า คนที่เข้ามามักสร้างปัญหาไม่ใช่คนที่เขามุ่งหวังทีเนี้ยนะคะการที่ได้เจอกับคุณเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นทาง สื่อโซเชียลหรือครอบครัว แนะนำนำพามาให้เจอหรือแม้กระทั่งว่าการไปติดต่อประสานงานหรือการไปงานมงคลต่างๆงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรก็ได้ที่เป็นงานปาร์ตี้งานสังสรรค์วันเกิดงานเลี้ยงรุ่นนะคะหรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองนะคะ ไปทานข้าวหรือเขาเองไปทานข้าวแล้วไปเจอกันนะคะหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ย่อมได้ถ้าเป็นคนในสื่อโซเชียลจะบอกเลยว่า ก็เป็นในสื่อโซเชียลที่ลักษณะที่ว่ามีคนสามารถ reference ได้อย่างเช่นเป็นเพื่อนของเพื่อนในสื่อโซเชียลเป็นต้นนะคะคนคนนี้นะคะไม่สนใจใครนะคะแต่เมื่อได้รู้จักคุณได้พบคุณ มันทำให้เขารู้สึกว่าไฟในใจการที่ คือคนคนนี้เป้าหมายอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น นะคะอยากมีความรักมีความสุขสมหวังเพราะตัวเขาเองอะสมหวังในเรื่องของงานเรื่องของอย่างอื่นมามากพอแล้วนะคะเป็นที่พอใจแล้วหรือชื่อเสียงอะไรก็ตามทีนี้อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นพอมาเจอคุณเนี่ย เขามีความรู้สึกว่ามันทำให้ความหวังในการที่จะมีครอบครัวไม่ว่าคุณจะมีลูกหรือเขาไม่มีหรือใครมีก็ตามเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันเติมเต็มนะคะและพร้อมที่จะ พยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ย ค่อนข้างระมัดระวังไม่ได้อยากมีปัญหามีประเด็นถ้าคนคนนี้อยู่ในที่ทำงาน เขาจะไม่อยากให้เกิดปัญหากระทบกับคุณไม่อยากให้คุณโดนติฉินนินทาหรืออื่นใดที่ทำให้คุณดูไม่ดีนะคะอาทีนี้เดี๋ยวดูซิว่าคนคนนี้นะคะจะเข้าหาคุณยังไงจะ take action ยังไง คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน คนคนนี้ระวังในเรื่องของการติฉินนินทาจริงๆระวังในเรื่องของสังคมอาจารย์มีความรู้สึกว่าสังคมของชาวธาตุน้ำกับของเขามันคล้ายกันตรงที่ว่า คนรอบข้างชอบพิพากษา ชอบสืบส่องเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคอยดูคอยสังเกตหรืออาจจะเป็นเพราะว่าธุรกิจการงานที่พวกคุณทำอ่ะมันเป็นสังคมที่เป็นเช่นนั้นอย่างเช่นอ่ะองค์กรใหญ่ๆ ที่คนมักจะต้องอาศัยภาพลักษณ์ ถ้ามีข่าวอ่ะเฉาชู้สาวอะไรก็ตามมักจะโดนเพ่งเล็งนะคะมันอาจจะเป็นสังคมประเภทนั้นแต่ตัวเขาเองอะค่ะอยากจะแสดงความจริงใจกับคุณ อันนี้เป็นรักต่างวัยได้เช่นกันรักต่างวัยคือเป็นผู้ใหญ่ไปเลยหรือไปกับเด็กไปเลยนะคะก็เป็นไปได้ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยหรือตำแหน่งน้อยกว่า ถ้าอยู่ในองค์กรใกล้กันเดียวกันนะคะ อะไรก็ตามหรือในที่เรียนจะเป็นอะไรที่มีความต่าง ในเรื่องของตำแหน่งก็ได้นะคะอายุก็อาจจะต่าง ก็ได้นะคะ คนคนนี้อยากมามาดูแลคุณมีความห่วงใยคุณมีความเห็นใจคุณเขาน่าจะ พอจะรู้เรื่องราวของคุณว่าคุณไปเจ็บปวดหรือเสียใจหรือมีความทุกข์มา อาจจะออกมาทาง energy สีหน้าแววตาหรือการโพสต์อะไรของคุณก็ได้คุณดูเหมือนคนที่แบบไม่มีความสุขไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากมีความสุขแต่คุณเหมือนกับว่าคุณนอยๆกับชีวิตน่ะมันเหมือนมันมันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะแต่คนคนนี้ถูกชะตากับคุณ อยากมอบถ้วยหนึ่งถ้วยนี้ให้กับคุณอยากขอคบหาดูใจ อืม อยากจะเริ่มต้นกับคุณ อยากจะเปิดใจกับคุณ อยากจะ ซื้อโน่นซื้อนี่ เอาอกเอาใจห่วงใยดูแล take care อาจารย์ว่าคนคนนี้มีความรักและความเมตตากับคุณนะคะ แล้วอยากที่จะเคียงข้างคุณ ดูแลเอาใจใส่คุณ คือต้องบอกก่อนว่าชาวธาตุน้ำอ่ะนะคะ ที่มันนอยมันเซ็งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอ่ะจริงใจ ช่วยเหลือคนมามาก ไว้ใจคน แล้วพอสุดท้ายคุณในช่วงระยะหลังคุณไปเจอคนที่ไม่จริงใจในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนหรืออะไรก็ตาม คุณอาจจะไปรู้ทีหลังนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกแบบเฟล นอนแล้วก็ไม่ไม่ไว้วางใจใครอีก แต่คนคนนี้กำลังจะเข้ามาชดเชยและทดแทนในสิ่งที่คุณ ที่คุณเผชิญมานะคะ มาอุดรอยรั่วในชีวิตของคุณ ขอดูความในใจที่เขามีต่อคุณหน่อยนะคะ เขาน่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับคุณมานะอาจารย์ว่า เขามีความห่วงใยคุณ แต่เขาระมัดระวังในการที่จะคบหากับคุณนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยอยู่เหมือนอยู่ยากอะในสังคมของพวกคุณอะ เออเหมือนเหมือนกับว่ามันจะแบบ เปิดเผยเปิดตัวเลยไม่ได้ มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่ไม่ใช่แอบคบนะ แต่มันเหมือนกับว่าที่เนี่ยเหมือนเขามีกฎเหล็กหรือ หรือสังคมเขาค่อนข้างที่จะแบบอยู่ยากอะค่ะนะคะ คนคนนี้จะใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถความแยบยลในการคบหาดูแลคุณเข้าหาคุณพูดคุยอะถ้าเป็นงานก็จะให้เกียรติคุณคุยในเรื่องงานนะคะ แต่จะพยายามใส่ใจ take care ดูแล หรือแสดงให้คุณเห็นในบางสิ่งบางอย่างว่าเขาสนใจคุณ หรือแสดงถึงความโสดความความไม่มีพันธะให้กับคุณนะคะ เอ่ออาจจะให้กำลังใจคุณ ชวนคุณไปโน่นมานี่ หรือให้คำแนะนำดีๆกับคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลก็จะคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเนาะ หรือหาโอกาสมาหา หรือถ้าคุณยังไม่พร้อมคนคนนี้ก็พร้อมจะรอได้ พร้อมจะสู้ พร้อมจะฟันฝ่าไปกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเจอวิบากกรรมอะไรมาจะด้วยอะไรก็ตามนะคะ หรือโดนกระทำอะไรก็ตามคนคนนี้จะไม่ทิ้งคุณไปไหน ความในใจอยากจะบอกคือเขาจะอยู่เคียงข้างคุณ จะเป็นคนสำคัญ จะเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างคุณ ในยามที่คุณทุกข์คุณสุขนะคะ ทีนี้เราขอดูในเรื่องของความเกื้อกูล ความดีงามทุกสิ่งทุกอย่างที่คนคนนี้จะทำได้ อยากแต่งงานค่ะ อยากเปย์อยากดูแลนะคะ ในนี้มีคนรักน้องหมาน้องแมว หรือทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมว หรือให้อาหารหมาจรจัดแมวจรจัด นะคะ หรือมีความตั้งใจว่าถ้ามีครอบครัวมีลูกก็อยากจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมว แล้วก็อยากทำให้คุณสุขสบายให้คุณสบายใจ อยากเติมเต็มให้คุณทุกอย่าง เพราะเขารู้ชีวิตคุณยากลำบาก แล้วผ่านความเจ็บปวดมามาก บางทีความเจ็บปวดน่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่า คุณไปตัดสินใจผิดพลาด แต่บางทีสังคมอะนะคะ ยัดเยียดความเจ็บปวดให้คุณ อย่างเช่นคำติฉินนินทาในสิ่งที่มันไม่เป็นจริง พิพากษาคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ คนคนนี้นะคะ อยากทำให้คุณสบายใจ อยากให้เขารู้ว่าเขาเองไม่ได้มีพันธะนะ ถ้าเป็น single mom single dad ก็เป็นคนโสดคนไม่จริงนะคะ แม้จะมีคนเข้ามาให้เลือก แต่เขาเลือกที่จะรักคุณคนเดียว พร้อมที่จะปรับตัว ถ้าหากว่าในเรื่องทรัพย์สินเงินทองเขามีน้อยกว่าเขาไม่เบียดเบียนคุณ พร้อมที่จะสร้าง แต่ถ้าแต่อาจารย์ดูแล้วคนคนนี้ มีต้นทุนที่สูงที่ดี อาจารย์ว่าคุณไม่ลำบากใจหรอกนะคะ เพราะเขาหนักแน่นมั่นคงกับคุณ สิ่งที่เขาจะทำคือถ้าสบโอกาสเหมาะ ในเวลาที่เหมาะสม เปิดเผยชัดเจนพาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ หรือพูดให้สังคมถ้าทำงานด้วยกันก็พูดให้รู้ไปเลยว่าเนี่ยคบหาดูใจ นะคะ ไม่อยากให้คุณต้อง ต้องไม่มีสถานะ ไม่อยากให้คุณ โดนซักไซ้ไล่เลียงหรือถามว่าคบกับใครอยู่กับใครอะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสเป็นชาวเกิดปีไก่ละกาได้นะคนนี้นะคะ เอ่ออาจจะเกิดปีจอได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้คนคนนี้ อยากจะขอคุณเป็นแฟนเขาเขามี passion กับคุณ คนคนนี้เอาจริงนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเขามาหาคุณเพราะความสงสาร แต่เพราะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ดีงาม ยิ่งคุณโดนกระทำยิ่งคุณเจ็บปวดมากเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกว่าเขาต้องปกป้องคุณให้มากเท่านั้นนะ ทีนี้เรามาขอดูมากกว่านี้ สิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณมีอะไรบ้าง เขาจะเอาอกเอาใจคุณนะคะ เขาจะมอบความรักให้กับคุณแล้วมองมาที่คุณคนเดียว คนคนนี้พร้อมที่จะรักเคียงข้างคุณ จะทำทุกอย่างถูกต้องเข้าตามตรอกออกทางประตูไปเจอผู้ใหญ่ไปแนะนำให้ผู้ใหญ่รู้จัก ทำทุกอย่างอย่างถูกต้องแล้วเก็บเงินเก็บทองนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยแต่คนคนนี้จะหาเพิ่มนะคะ ให้เหมาะสมคู่ควรหรือเก็บเงินของคุณแต่งงานก็ได้ หรือเก็บเงินแล้วใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ วางแผนอนาคตแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูข้อควรระวังในการคบหา คุณน่ะต้องพัฒนากันค่อยเป็นค่อยไปอาจจะในที่เรียนที่ทำงานหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่คู่ของคุณน่ะท้ายที่สุดจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน เพราะอะไรคุณทั้งคู่มีจิตวิญญาณที่เสมอกันสามารถสื่อสารกันทางโทรจิตได้ นะคะ มีจิตที่ลิงก์หากันนะคะ มีจิตวิญญาณที่ส่งต่อถึงกัน แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงต่อกันเหมือนเหมือนกันนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ให้เกียรติครอบครัว นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมาคบหากันคุณก็จะให้เกียรติกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องรอเวลาหรือใช้เวลานิดนึง หรือในการปรับจูนเข้าหาถ้าหากว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายมีลูก หรือเป็น single mom single dad นะคะ ในเรื่องของลูก ไม่ได้มีความกังวลอะไร อาจจะต้องรอเวลาในการพูดคุยหรือเปิดใจกับเด็กๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการน้อยใจ ในช่วงเวลาที่รอการเปิดตัวนะคะ แต่ปาฏิหาริย์รักครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามั่นคงยั่งยืน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคุณกันว่า คุณควรจะทำอย่างไรดีคำแนะนำสำหรับคุณนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณเองค่อนข้างเครียดเนาะเพราะคุณบาดเจ็บมาเยอะ ไพ่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ค่อยคิดค่อยเป็นค่อยไปคีปตัวเองไว้นะคะ อยู่ในในสถานะที่สง่างามเหมาะสมนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะนะคะแต่ว่าแค่ขับเคลื่อนไปตามจังหวะชีวิตที่มันเป็นไปนะคะมีโอกาสพูดคุยพูดคุยมีโอกาสตอบอะไรเขาทักมาก็ตอบไปแต่เดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะยกระดับ แล้วก็พัฒนาไปได้อย่างเป็น step และสม่ำเสมอและเสมอต้นเสมอปลายนะคะไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังว่า คนนี้มาจีบมาคบหรือชอบคนนี้หรือคนนี้กำลังทำอะไร เรื่องส่วนตัวของเราภารกิจใหญ่ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังค่ะ toxic มันเยอะค่ะคนน่ะคนบางคนฟังก็ไม่ได้หวังดีคนบางคนอาจารย์ต้องบอกก่อนว่ารอบตัวคุณอาจารย์ไม่ได้บอกให้ไปเกลียดเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยณปัจจุบันที่เห็นน่ะคุณบาดเจ็บจากคนเหล่านี้มาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือเรื่องส่วนตัวคือความสำคัญของตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าคุณจะอึดอัดแค่ไหนนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะ ไหวทั้งสองทางคือเพื่อนร่วมงานที่ไม่โอเคที่เหมือนดาบเนี่ยนะคะปิดกั้นคุณอยู่ทำให้คุณอะ เสียความมั่นใจเสีย energy หรือเจ็บปวดจนไม่สามารถจะไปโฟกัสได้ปล่อยผ่านค่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนพวกเขาได้แต่เราสามารถยกระดับตัวเราเองให้หลุดพ้นจากเขาได้ถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ในสังคมงานแบบนั้นสังคมเรียนแบบนั้น แค่คุณอย่าไปแบกรับ พลังงานของพวกเขาเคลียร์มันออกให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะหลุดพ้นแล้วมันจะดีเองอ่ะเดี๋ยวดูบทสรุปในส่วนตรงนี้นะคะว่าอย่างไร การเริ่มต้นใหม่ที่มีคุณค่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เบื้องบนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้กับคุณแล้วอาจารย์ว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีเนื้อนาบุญเก่าเกี่ยวข้องกันมาอาจจะมีทั้งกรรมทั้งบุญแต่ดูแล้วนะคะมาเกื้อกูลมาส่งเสริมมันจะค่อยเป็นค่อยไปคู่นี้ไม่ได้เร็วมากรอเวลาแต่ไม่ได้แอบคุยไม่ได้บอกว่าไม่ชัดเจน ชัดเจนกันสองคนแล้วค่อยรอเปิดตัว ความสัมพันธ์จะค่อยๆยกระดับถ้าอยู่ไกลก็จะเดินทางมาหากันรอเวลานิดหนึ่งอาจจะต้องเป็นเดือนถัดไปหรือเป็นเดือนไหนเดือนธันวาเดือนอะไรก็ว่ากันไปหรือเป็นครึ่งปีหลังก็ว่ากันไปได้ เอ่อ ปล่อยผ่านนะคะคำพูดคน คำวิพากษ์วิจารณ์สายตาที่เขามองหรืออะไรก็ตามที่เขาตัดสินคุณ ไม่มีใครตัดสินคุณได้ค่ะถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด นะคะ เก็บทุกอย่างเป็นความลับค่ะ เชื่อในเบื้องบน ใครที่ไม่หวังดีกับเราแล้วมันไม่สร้างสรรค์ไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปฟังนะคะไม่มีพลังบวก ไม่มีแรงผลักดันให้เรานั้น มีความสุขมีความสำเร็จไม่ต้องไปสนใจอะไรที่ toxic นะคะ ให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองถ้าที่ผ่านมาคุณฟังรับพลังงานด้านลบมาเยอะ ปล่อยผ่านค่ะโยนมันทิ้งไป นะคะคำพูดคำพิมพ์สายตาหรืออะไรที่ไม่เป็นมิตร มันก็เหมือนมีดดาบแหลมๆที่มันเชือดเฉือนโอเคมันอาจจะไม่ได้มาแทงอกเราแล้วเลือดไหลแต่ถามว่ามันก็เจ็บปวดลึกๆข้างในแต่ถามว่านับจากนี้ขอให้คุณ ปิดกั้นเนาะอะไรที่มันไม่ดีก็ปิดกั้นอะไรที่ดีก็เปิดรับนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่มันควรเป็นในช่วงเดือนแรกสองเดือนแรกอาจจะยังไม่ได้เปิดตัวสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวหลังจากนั้นทุกอย่างจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะอย่างที่บอกเขาเองก็รอคุณพร้อมรอคุณมั่นใจในตัวเขาทีนี้มาขอดูข้อความจากเบื้องบนมีอะไรอยากจะบอก คุณกลัวจริงๆด้วยกลัวคนติฉินนินทากลัวคนจับผิดกลัวมันไม่สำเร็จกลัวมันไม่สมหวังกลัวคนคนนี้ไม่จริงใจกับคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะให้เวลาค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบนะคะคุณรับความ toxic มาเยอะคุณเจออะไรที่มันหนักหน่วงแล้วมันไม่สามารถจะเคลียร์ออกได้พยายาม หาตัวช่วยยกตัวอย่างเช่น เอาตัวเองไปผ่อนคลายไป relax ไปทำบุญหรือไปทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณสบายใจแต่ละคนน่ะจะรู้จุดตัวเองว่าผ่อนคลายตัวเองแบบไหนอย่าจมอยู่กับ ที่เดิมๆสถานที่เดิมๆถ้าเราไปอยู่ในวงสนทนาไหนแล้วเขานินทาติฉินนะคะไม่ว่าจะนินทาคนดังหรืออะไรหรือดูสื่อโซเชียลที่มัน toxic อ่ะ ถ้ารู้ว่าดูแล้วทุกข์ดูแล้วจิตตกดูแล้วเศร้าหมองหรือฟังแล้วเศร้าหมองอย่าไปฟังค่ะ มันไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอแล้วหนีแต่นี่คือเรา save จิตใจของเรามันเป็นการเอาตัวรอดอย่างชาญฉลาดในการ save ใจของเรานะคะเนี่ยค่ะ ให้อดีตทุกสิ่งทุกอย่างมันล้างแล้วผ่านไปที่ผ่านมาอาจารย์ว่าที่มัน ติดขัดน่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าพลังงานด้านลบมันอุดตันในชีวิตในจิตใจของคุณนะคุณต้องพยายามเคลียร์ออกนะรักตัวเองนะคะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เนี่ยค่ะ move on ไปจากมัน ถ้าเราต้องอยู่ในในที่ทำงานในสังคมที่มันวุ่นวายเนาะเราก็มีมารยาทกับเขาแต่เราไม่รับไว้นะไอ้ที่เขา toxic ใส่เรานะคะ นะคะอะไรที่มันเสียแล้วปล่อยมันผ่านเสียไปไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับมันนะคะ มันจะมีการกลับมาของ ของคนเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆที่มัน toxic คำพูดเก่าๆคำพูดตอกย้ำซ้ำๆของคนรอบตัวปล่อยผ่านค่ะนะคะเดินหน้าเดินหน้านะ เนี่ยค่ะมันไม่จริงค่ะ อาจจะมีคนบอกว่าอาจจะมีคนมาพิพากษาคุณจนมันฝังหัวไปว่าคุณไม่สมหวังคุณไม่ประสบความสำเร็จคุณไม่มีคู่คุณไม่คู่ควร อันนั้นเขาไม่ใช่คุณ มันคือคำโกหกค่ะอย่าไปเชื่อคำโกหกเหล่านั้นความจริงก็คือคุณคู่ควรคุณสำเร็จคุณดีได้มีคนที่รักคุณจริงได้ขอแค่คุณเปิดใจแล้วให้โอกาสตัวเอง มันมีแต่ความหวาดระแวงเนาะอาจารย์บอกเลยว่า energy ของชาวธาตุน้ำในตอนนี้เจ็บปวดสูงมากนะคะไม่เป็นไรค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยปล่อยผ่านเดี๋ยวทุกอย่างมันจะออกมาดีเองนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอดู สารจากเบื้องบนไพ่องค์พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณ understanding มองทุกอย่างมองตัวเองค่ะอย่าเพิ่งมองคนอื่น มองตัวเองอย่างลึกไปถึงรากหัวใจของตัวเองว่าทุกวันนี้ที่ทุกข์ทุกข์เพราะอะไรที่ไม่มีความสุขเพราะอะไร เมื่อคุณเข้าใจคุณจะแก้ไขมันได้นะคะ แล้วก็มองคนที่เข้าหาคุณอ่ะ คนที่เขาจะมารักมาชอบคุณอ่ะ อย่าใช้ตามอง จงใช้ใจมอง ใช้จิตสัมผัสเอาว่ามันมันมันรับรู้ได้ค่ะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคนคนนี้จริงใจกับคุณไหม ส่วนอันคนที่มัน toxic ก็ปล่อยผ่านนะ ปล่อยผ่านคุณมันทำได้เท่านี้ค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาแต่เรายกระดับตัวเราได้ เนี่ยค่ะ มันมันถือว่าวิกฤตเป็นโอกาส เป็นการเรียนรู้ยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการที่เราถูกบ่นก่นด่า หรือไปวิพากษ์วิจารณ์ใครเนาะหรือเจ็บปวด แต่การเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากการที่เราอะยอมรับและพัฒนาตัวเองให้มันเกิดขึ้นและเป็นจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่เรานะ อยู่ที่ใจของคุณจริงๆใจของคุณคุณเป็นคนใจดี แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะเจ็บปวดมากเกินไป มันเจอซ้ำค่ะ มันเหมือนโดนกระแทกซ้ำๆจนคุณเองอะไม่แน่ใจว่าใครจริงใจกับคุณ แต่มันมีนะคะ เพราะฉะนั้นนะ มองให้ออกนะคะ ถ้าคุณใช้ใจมองคุณจะมองออก เนี่ยค่ะ คุณเองอะนะคะ สูญเสียความมั่นใจความกล้าหาญความเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณต่างๆ มากมาย ก่อนหน้านี้คุณเป็น คือจริงๆ ชาวธาตุน้ำเป็นคนอ่อนไหวใจดีขี้สงสารอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยอื่นใดก็ตามเนี่ย พอเจอโดนกระทำเยอะๆ มันก็เลยทำให้คุณอะไม่มั่นใจและระแวง คือทุกวันนี้คุณงงไปหมดแล้วว่าใครจริงใจ ใครพูดจริง ใครไม่จริง คุณก็เลยเหมารวมว่ามันมันไม่จริงทั้งหมดนะคะ สิ่งที่จริงคือตัวเรานะ ไว้ใจตัวเอง เนี่ยค่ะ เอ่อ รักษาใจตัวเอง มองไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ ที่ผ่านมาคุณต้องการอะไร คุณอยากมีความรักที่อบอุ่น มีครอบครัวที่ดี มีลูกที่น่ารัก มีความมั่นคงในชีวิตใช่ไหม คุณลืมไปหรือยัง คุณดึงมันกลับมาค่ะ เพราะปาฏิหาริย์กำลังเกิด แม้มันจะเนิ่นนาน แม้มันจะเคยผิดหวังจากคนที่ไม่ใช่ แต่นับจากนี้ไปมันจะสมหวังจากคนที่ใช่ ที่คู่ควรกับคุณ เดี๋ยวมีคนเข้ามาจีบคุณค่ะ นะคะ เตรียมตัวแต่งตัวสวยๆแล้วหล่อดูแลตัวเองให้มีความสุขทั้งภายในและภายนอก ใครจะเป็นยังไง ใครจะพูดยังไงก็ช่าง ขอให้คุณดีนะคะ ที่ผ่านมาเจอแต่คนไม่จริงใจเนาะ อืม พูดจาแบบว่าต่อหน้าคุณอาจจะพูดดีลับหลังก็ไปอีกแบบ พอคุณไปรู้ทีหลังคุณก็เสียใจ คุณก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนตัวคนเดียวไม่เหลือใคร แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามีคนที่จะเดินไปกับคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนก็ตามคนคนนี้จะเดินเคียงข้างคุณ โลกใบนี้จะมีคุณสองคนนะคะ ในทีแรกและหลังจากนั้น เมื่อ energy คนคนนี้จะทำให้ energy คุณดีขึ้นด้วย เขาจะมาส่งเสริมคุณ เขาจะมาปลอบใจปลอบประโลมคุณนะคะ และในท้ายที่สุดค่ะ เขาจะทำให้คุณมี passion อีกครั้งหนึ่ง มีความ spark มีความตื่นเต้น มีความสุข มีไฟแห่งรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่ไฟราคะนะ แต่มันจะเป็นไฟที่ทำให้คุณมีพลังชีวิตขึ้นว่าเออ ในท้ายที่สุด เออ เราก็มีความสุขได้นี่ ที่ผ่านมาเราอาจจะเจอแรงหนักหน่วง มันไม่ มันไม่ใช่ตัวตัดสินว่าเราจะไม่สมหวัง นึกออกไหมคะ บางคนบางท่านนะรักษาแผลใจเนี่ยเป็นปีนะหรือเจ็บมาเป็นปีนะคะไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ขอให้คุณหายแล้วหายดีนะคะ เนี่ยค่ะความสุขกำลังเข้ามา อย่าพูดว่าพร้อมไม่พร้อมแต่จงรับไว้เมื่อโอกาสมานะคะเหมือนเราอยู่ดีๆเราก็มีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์เนี่ยเขาไม่มานั่งบอกนะคะปาฏิหาริย์มาแล้วไม่ใช่มันมันคือเซอร์ไพรส์แบบนึงแต่ถามว่าทำไมเราถึงได้เพราะเราคู่ควรค่ะ นะคะเนี่ยค่ะคนที่ใช่สิ่งที่ใช่ เพราะคุณคือคนที่ใช่และคุณคู่ควร คนอื่นที่เขา มาพูดนั่นพูดนี่ตัดสินอะไรก็ตามหรือมองคุณหรือพูดอะไรที่บั่นทอน จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณเลยเพราะคุณนะคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามและคนที่ใช่นะคะ นะคะ จงทำความเข้าใจ ใหม่ ว่านับจากนี้ไปอะไรที่ไม่ดีเราไม่รับนะคะ เราไม่ใช่กระโถนท้องพระโรงของใครที่จะใครจะมาสาด คำพูดไม่น่ารักหรือพลังงานเสียๆโอเคเราอาจจะติดมาบ้างเวลาที่เราไปทำงานไปเจอผู้คนที่มันดราม่าแต่เราไม่ต้องไปเสพมันไม่ต้องไปเป็นเหยื่อของมันนะคะถ้าจะดูก็ดูได้นะคะแต่อย่ารับมาแต่จงคลีนตัวเองอยู่บ่อยๆเพราะท้ายที่สุดนะมีคนที่จะ ที่จะมาเคียงข้างคุณอันดับแรกใจคุณต้องดีก่อนถ้าใจคุณดีใจคุณแข็งแกร่ง ไม่มีอะไรทำคุณได้นะคะแต่อยากให้รู้ไว้ว่าปาฏิหาริย์รักครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลแต่คุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนนะคะคุณต้องรักตัวเองก่อนแล้วคุณต้อง ไม่ไปใส่ใจกับสิ่งที่มัน toxic ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือผู้คนหรือข่าวสารนะคะโอเคนะคะชาวธาตุน้ำเป็นกำลังใจให้หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีกันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อใจอาจารย์ได้ทำคลิปดีๆให้ทุกท่านได้ชมได้ดูเนาะในท้ายที่สุดก็ขออวยพรแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานอันดีอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจนับตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอทุกท่านมีความสุขโชคดีเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ อ้อ อย่าลืมเปิดโอกาสเปิดใจกับตัวเองนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ